ความบันเทิง
อันเนี้ยนะ ฮึบ
ดู ทางนะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนชาวยูทูบ นี่เราไปตั้งปั๊มกันนะครับนี่ปั๊ม ให้ตามครับ เนี่ยปั๊ม ตัดต่อกันเลย เตรียมกระดงกระไดพร้อม ครับ อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เพราะมันเด้ง ปั๊มก่อน ไม่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ย นี่ข้าว 28 5 480 ยาจับปั๊มก่อน ปั๊มเด้งปั๊มมันหมด รู้มาโฟกัสครับผม แต่ว่าโฟครับ เราสูบน้ำตาต้นโพกันนะครับผม หมาวิ่งกันไปโน่น โน่นไอ้นู่นเรา ไอ้นู่นเรา
เฮ้ย กลับมา เร็ว กลับมาเลย
นู่นไปนู่น
กลับมาเร็ว กลับมาเลย มาดิ
หาหนูดินะ ไปหาหนูดิดูแล้วอ่ะ บอกเราลึกเท่าไหร่ บอก หกวงแล้วก็พวก โอ้ยเด็ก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  เป็นบ่อหกวงเป็นน่าจะเป็นลักษณะ3 หรือ 4ไม่รู้เนี่ย เป็นนักสี่แล้วยาวครับ โอ้ย ไม่พาพายเออพายไปพายที่ เดี๋ยว เอามาแล้วเหรอ ไอ้ปั้นยังไม่มา มานะครับผม ข้าว ครับ นี่ครับไปนี่ครับ เป็นข้าว
หวานอะไรน่ะ ทำข้าวอะไรอยู่เนี่ย เราไปสองว่ะ
8อะไร
81
89อะไร
มีแล้ว89อ่ะ
ไปไหนมาเราอ่ะ
เพราะว่าไอ้นั่นมันได้เนื้อดีไอ้บ้านไม่ไกลไอ้บ้าน
เนื้อ
ยัง ไอ้982เนี่ยที่อ้อยเขาบอกมันดีนะเคยถามป่ะ
ไม่เคยอ่ะ
เห็นของตาหน้านาตะหวาที่เกี่ยวไปเม็ดมันใหญ่วะไอ้เบิ้ลไอ้เท่ง
แต่เขาก็ว่ามันได้ กันไอ้82
เออ รุ่นนี้ไม่ค่อยดีข้าวเนาะหน้าตาออสดีจังเอาได้มาคันรถไอ้ว่าวเดี๋ยวว่าจะเป็น15เกียนกว่าเขาเรียกว่าได้23เกียนนะเขาหวานน่ะ นี่เขาดำด้วยและดูว่าดีจังเลยนะแต่ไม่ได้เนื้อเกี่ยว
หนูเห็นคนทั้งบ้านหนูก็ทำไอ้89 8เกอร์อะไรนะ เขาก็ได้ดีอ่ะ
เดี๋ยวจะใส่61เขาเบาไอ้นนดำ57ไปเดือนนั่นน่ะสองแปลงน่ะ
5 7
บอกให้แชมป์มาเปิดลงไปเลยนะรู้แล้วน่ะเปิดเลยมาเท้ามาลองปั๊มเสีย ลูกซินมันรั่วเลยลูกพงปืนเปลี่ยนเลยถอนเดี๋ยวไปใส่แล้ววันนี้คงติดไปฐานแล้วมืด
ใช่ตอนนี้มัน5 โมงกว่าแล้วอ่ะ
เอามากว่าแล้ว
5:10แล้วอ่ะ เขาถึง5:10แล้ว ทำไมกล้อง ดูผิดแต่เนี้ย5:20แล้ว ถอยหลังเข้าไปเลย
มาเป็นไง
หนึ่งครับ เอ้ยโคตร โอ้ย ลงแล้วนะ นี่เขาตาแรงไอ้แต่แรง
เอาไปไม่ถ่ายไม่ถ่ายขึ้นบอล
ฮะ
เอากระจายไม่ถ่ายขึ้นเดี๋ยวไม่ถูกต้อง
อันเนี้ยนะ ฮึบ เอาละว่า
ไม่ได้ใส่อะไม่ลอยสักแดดเงา
โอ้
โอ้มันติดกลางน้ำมันเขียวว่ะ อาจะไม่กลัวอะไรไม่รู้ว่าข้าวใครด้วย
นี่เกี่ยวไปเมื่อวานครับผม
อย่างนั้นนะถึงลมพัดไปก็ไม่ถึงข้าวผมแล้วเพราะว่ามันติดถนน เพราะฟางอาไม่เยอะอ่ะ
เนี่ย
เห็นในตัวเขาบอกว่า
เอาก็ได้ลงนี่ก็ได้ลงมาแล้ว
ดินไม่มีอ่ะ ดินมันไม่มีอ่ะ ดินมอเตอร์อ่ะไอ้ตะป้ายถอนมาโอ้
ดูมือไม้ดิหมดเลย แต่ลงจระบีเต็มเลยข้างล่าง โอ้ย ยังไม่กลับเลยเนี่ย ยังไม่กลับเลย
ไหนน่ะ
นายเสียน
ไหนหา
ที่แรกมันนึกว่ามันกลับไปแล้วพอเดินมาดูอ้าวมันยังอยู่นี่หว่า เอาไง
ตอนแรก หายเกียวหวานนะตัวนั่นน่ะ
เอาแล้วกัน
เอาออกว่ะ
เอาอันนี้เอาไทฟอร์ดมันยำกันมาใหม่ นี่ครับผม เดี๋ยวไม่หาหมากัน บอสเนี่ย เร็ว เร็ว มานี่ มานี่เร็ว เร็ว มานี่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 กัน ไม่กลับบ้านกันหรอ ปูเนี่ย ปัน เฮ้ยแห่กันทำไม เราปอดไปยำ ส่วนฝั่งเป็น57ไม่ใช่ มันมีเกียร์สองแปลงแปลงในแปลงใน หวานหรือไงตัวนั้น
ไม่หวาน หันตาม
อ๋อ ลูกเขียวหวาน โค้งเก่า โอเคแป๊บเดียว ตัวนี้ซื้อมือสองนะครับผมแบตแรงนี้ แต่ตัวนู้นมือหนึ่งเลย โครงกับมือสองให้ จากกระบะนี่มือหนึ่ง ยางมือหนึ่งเอ้ยยางมือสอง กระทะอีกตัวนี้กระทะมือหนึ่ง ครับยังไง เนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย มันเครื่องมันจะนี่อันออกมาจาก นี่มันเนี่ย แล้วก็ นี่เป็นสายนี้นะ เครื่องกรองดำๆเหมือนกัน โอ้ย เขาใช้สี่วิ่งแล้วก็สี่ดึงน้ำบ่อนู่น ไปแล้วจะเนียน มันไปน้ำนอกกันแล้วไอ้ปุ้นไอ้ปั้นนะ
เรียกไว้สิ
ไปนู่นส่ง
อยู่ปะเนี่ยมัดบอลอยู่ปะเนี่ย